เหล่าผู้นำทางศาสนาคนสำคัญคนใหม่ๆของแต่ละศาสนา จะเป็นผู้ที่สามารถเชื่อมต่อกับพระผู้สร้างได้ ดังนั้นพวกเขาจึงจะนำพาศาสนาของตนเองไปในทิศทางที่ดีกว่านี้มาก และพวกเขาก็จะมีความเข้าใจที่เหมือนๆกันว่า มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย ที่จะให้การยอมรับศาสนาทุกๆศาสนาแม้ว่าจะมีความแตกต่างกันอยู่ก็ตาม เพราะว่าแม้พวกคุณจะยังคงอยู่ในกล่องความเชื่อของตัวเองอยู่ก็ตาม แต่ว่าพวกคุณก็ยังสามารถที่จะรักคนอื่นๆ ที่อยู่ในกล่องความเชื่ออื่นๆได้ด้วยเช่นกัน แล้วแบบนี้มันจะไม่ใช่ภูมิปัญญาได้อย่างไร มันแตกต่างจากที่พวกคุณคิดเอาไว้ใช่ไหม มันจะมีการยอมรับร่วมกันว่าพระเจ้าเพียงองค์เดียวสามารถที่จะถูกสักการะบูชาโดยผู้คนที่นับถือศาสนาต่างๆ และด้วยวิธีการที่แตกต่างกันได้ ไม่ใช่จะต้องใช้วิธีการใดวิธีการหนึ่งเพียงวิธีการเดียวเท่านั้น ชาวกลุ่มดาวลูกไก่มีดาวเคราะห์อยู่ดวงหนึ่งที่ได้วิวัฒน์ไปมากเหลือเกินแล้วจนพวกเขาสามารถที่จะควบคุมโลกแห่งความเป็นจริงของพวกเขาเองได้อย่างมากมาย พวกเขาสามารถที่จะควบคุมฟิสิกส์ได้ด้วยจิตสำนึกความตระหนักรู้ของพวกเขาเอง ซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับพวกคุณด้วยเช่นเดียวกัน และเหล่าคุรุทั้งหลายของพวกคุณก็ได้เคยแสดงให้พวกคุณเห็นแล้วว่าจิตสำนึกความตระหนักรู้สามารถที่จะควบคุมฟิสิกส์ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นสำหรับชาวกลุ่มดาวลูกไก่แล้ว พลังชีวิตจึงสามารถที่จะไปอยู่ในจิตสำนึกความตระหนักรู้ได้โดยตรง โดยที่ไม่ต้องอาศัยกายใดๆทั้งสิ้น และโดยอาศัยกระบวนการ Entanglement พวกเขาก็จะสามารถที่จะเดินทางไปยังสถานที่อื่นๆได้ภายในพริบตา ซึ่งในอดีตที่ผ่านมานั้น หนึ่งในสถานที่อื่นๆที่ว่านั้นก็คือดาวเคราะห์โลกดวงนี้แหละ และแม้กระทั่งบัดนี้ พวกเขาก็ยังคงอยู่ที่นี่อยู่ หมายเหตุ Quantum Entanglement หมายถึง การที่อนุภาคของแสงหลายๆอนุภาคสามารถมาอยู่ร่วมกัน มามีพันธะต่อกัน และมาแบ่งปันข้อมูลข่าวสารแห่งแสงสว่างในระดับควอนตัมด้วยกันได้ ซึ่งในโลกของควอนตัมแล้ว คุณลักษณะที่สำคัญอย่างหนึ่งของการแลกเปลี่ยน และการมีพันธะต่อกันดังกล่าวนี้ก็คือ เมื่อใดก็ตามที่อนุภาคแห่งแสงสว่างเหล่านี้ ได้มาอยู่ในสภาวะที่มีการพัวพันกันแล้ว พวกมันก็จะแบ่งปันข้อมูลข่าวสารร่วมกันอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าพวกมันจะอยู่ห่างไกลกันสักแค่ไหนก็ตาม หรือไม่ว่าพวกมันจะอยู่ต่างกาลเวลากันสักแค่ไหนก็ตาม จากหนึ่งในข้อความของ The Team ผู้แปล ข้อความที่เพิ่งจะกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ น่าจะหมายถึงเรื่อง Entanglement หรือเปล่า ผู้แปล มีความจำเป็นที่พวกคุณจะต้องเข้าใจหลักการทางฟิสิกส์ของมันด้วยว่า ถ้าพวกคุณทำเช่นนั้นแล้ว พวกคุณก็จะไม่สามารถกลับไปสู่โลกทางกายภาพได้อีก เพราะว่าพวกคุณจะต้องอยู่ในสภาวะของจิตสำนึก ความตระหนักรู้ล้วนๆ ซึ่งเป็นอมตะ โดยปราศจากกายเนื้อใดๆทั้งสิ้น มันเป็นฟิสิกส์ทางเดียว ระดับพื้นๆเท่านั้นเอง หมายเหตุ ย่อหน้าข้างบนนี้ทั้งย่อหน้า ผมเองก็ไม่เข้าใจว่าไคลออนต้องการที่จะสื่อสารอะไร ดังนั้นถ้าผู้อ่านท่านใดมีความเข้าใจตรงจุดนี้มากพอ ก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ผู้แปล ฉันรู้ว่าพวกคุณบางคนกำลังรู้สึกว่าฉันพูดเป็นปริศนาอยู่ แต่ว่าก็จะมีพวกคุณบางคนที่รู้ว่าฉันกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ พวกคุณก็สามารถที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน น่าจะหมายถึง entanglement หรือเปล่า ผู้แปล แต่ว่าไม่ใช่ภายใน1 ล้านปีนี้หรอกนะ เพราะว่าเรื่องนี้มันจะค่อยๆเกิดขึ้นอย่างช้าๆ แต่ว่ามันก็เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว เพราะว่าพวกคุณกำลังอยู่บนหัวเลี้ยวหัวต่อของการค้นพบว่า บางส่วนของพวกมันทำงานอย่างไรอยู่ แต่ว่ามันก็จะไม่ทำงานด้วยวิธีการที่พวกคุณคิดว่าตัวเองรู้จักหรอกนะ ตัวกรองด้านความรู้ knowledge filter ซึ่งเป็นอุปสรรคขัดขวางที่ใหญ่โตที่สุด ที่จะทำให้พวกคุณไม่สามารถเข้าถึงความจริงที่จริงแท้ได้ ตอนนี้มันกำลังค่อยๆถูกรับรู้แล้ว และมันก็กำลังค่อยๆถูกทำให้สลายตัวไป โดยผู้ที่เป็นจิตวิญญาณเก่าแก่ทั้งหลายอย่างพวกคุณอยู่ เพราะว่าพวกคุณคือผู้ที่กำลังคิดออกนอกกรอบที่มันเคยเป็นไปอยู่ ดังนั้นพวกคุณนี้แหละ คือผู้ที่จะทำให้เกิดความแตกต่างขึ้นบนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ ส่วนตัวกรองด้านจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นตัวกรองตัวสุดท้ายนั้น เป็นตัวกรองที่มีความสำคัญต่อพวกคุณอย่างมาก ฉันอยากจะให้พวกคุณมีคุณลักษณะของความเป็นคุรุอยู่ในตัวเอง ฉันไม่อยากให้พวกคุณถูกมองว่าเป็นมนุษย์ประหลาดที่ดูเหมือนจะมีความเชื่อในเรื่องประหลาดๆอยู่ แต่ฉันอยากจะให้พวกคุณคิดเหมือนกับคุรุคนหนึ่งของโลกใบนี้แทน ซึ่งก็คือเป็นผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความเมตตา เป็นผู้ที่ผู้คนทั้งหลายอยากจะเข้ามาหา เป็นผู้ที่มีความสมดุลและมีความเมตตากรุณา และถ้ามีใครเข้ามาหาพวกคุณ ก็ขอให้พวกคุณมีความรู้สึกเต็มใจมากพอที่จะโอบกอดพวกเขาได้ จงโอบกอดพวกเขาไว้ และจงรับฟังสิ่งที่พวกเขาอยากจะพูด จงร้องไห้ไปกับพวกเขา และก็จงหัวเราะไปกับพวกเขาเมื่อพวกเขามีความสุข นี่แหละคือสิ่งที่เหล่าคุรุทั้งหลายของโลกใบนี้ทำกัน เพราะว่าผู้เป็นคุรุจะมีความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ดี และพวกคุณในฐานะที่เป็นจิตวิญญาณเก่าแก่ดวงหนึ่ง ก็เคยเกิดเป็นคุรุกันมาก่อนแล้ว ดังนั้นพวกคุณจึงเคยทำเช่นนี้กันมาก่อนแล้ว และเพราะฉะนั้นพวกคุณจึงไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น ที่จะมาบอกว่าตัวเองไม่เข้าใจมันเลย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นมรดกตกทอดที่มาจากพวกคุณนั่นเอง นี่แหละคือผู้ที่พวกคุณเป็นล่ะ ฉันคือคลายออน ผู้ที่มีความรักต่อมนุษย์โลก